เลยนะฮะแม่ทำไปเล่นไปนะฮะ มาเชียร์กันได้ยังพอมีเวลาอยู่ ผมขอความร่วมมือเล็กน้อยอย่างนี้ฮะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วแฟนๆเริ่มเยอะแล้วนะครับ บริเวณทางด้านนี้ที่มีร้านอาหารอยู่ทางนั้นชาชักสตูลแล้วก็อาหารแกงใต้นะครับ อาจจะต้องรบกวนนิดนึงระมัดระวังหม้อแล้วก็อุปกรณ์ของทางร้านให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริง ๆ นะครับ ย้ำนะครับว่าตลาดนัดวันสร้างสุขของเราจัดต่อเนื่องกันมาทั้งประเทศ และนี่คือบุตรหมายสุดท้ายของเราในปีนี้นะครับ ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาครับ 4 วันเต็มๆ หลากหลายศิลปินผลัดเวียนกันมาเจอกับพวกคุณ เยอะมากๆ วันนี้นอกจากเหล่าศิลปินแล้ว เดี๋ยวคุณจะได้พบกับเหล่านักแสดงด้วย ทั้งละครช่องวันของเราในช่วงเวลา1 ทุ่ม แล้วก็พนมนาคา ใครเป็นแฟนของละครช่องวันวันนี้เตรียมพบกับเหล่านักแสดงจากช่องวัน 31 ได้เลยนะครับ ทั้งไมโครโฟนม่วนป่วนรักวันนี้มีพี่กันมานะอ่ะมี FC พี่กันอยู่ตรงนี้เหรอ กันอะไรฮะ กันคิ้ว แซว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 กันอะไร กันนภัสไม่รู้วันนี้จะแหลงใต้หรือเปล่า อ้าวเขาร้องเพลงกับพี่เอกชัยนะ ชาชักเตรียมเลยวันนี้ ชาชักสตูลเตรียมให้พี่กันเลยนะ พี่กันนี้เขารับบทเป็นหมอพ่อเอกชัยศรีวิชัยนะฮะ ใครที่ชมไมโครโฟนม่วนป่วนรักผมบอกเลยว่าวันนี้น่าจะมีโอกาสได้ฟังพี่กันร้องเพลงพร้อมๆกับทีมนักแสดงจากไมโครโฟนม่วนป่วนรักด้วยนะครับ ส่วนพนมนาคาโอ้โหใกล้จะอวสานแล้ว ใครเป็นแฟนวันนี้เดี๋ยวผมจะแอบดูนะว่าเขาจะ spoil เรื่องราวจากพนมนาคาให้ได้หรือไม่นะครับ ด้านล่างพร้อมไหมกล้องพร้อมไหมตรงนี้ยังไม่พร้อมเลยนะ โทรตามได้ไหม หนูพร้อมหนูโทรตามโทรตาม เขาไปห้องน้ำเหรอ เขาไปถ่ายรูปกับใคร กับพี่เอฟอ้าวแล้วเขาจะเชียร์อินดี้ไหม แล้วอ๋อนี่ตัวแทนแม่อยู่นี่ <laughs> ขอบคุณจากใจแฟนๆทุกคนมากนะที่อยู่กับเรายาวๆตั้งแต่วันพฤหัสจนถึงวันนี้เลยนะครับ เอาล่ะผมบอกแล้วนะว่าวันนี้ทุกความสนุกจัดเต็มบนเวทีอย่างแน่นอน และขอบคุณทุกความน่ารักของทุกด้อมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่คุณชื่นชอบ หรือศิลปินที่คุณอาจจะไม่ได้ติดตามอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าใครขึ้นมาพวกคุณส่งเสียงเชียร์แล้วก็ปรบมือให้ตลอดเลย เล็กๆน้อยๆจากกันจากพวกเราช่องวัน 31 นะฮะ ผมขอมอบเสื้อในช่วงเวลานี้ให้หน่อยได้ไหม เป็นเสื้อวันสร้างสุขที่ผมเองก็ใส่อยู่เช่นเดียวกันนะฮะ ปกติแล้วผมจะให้ศิลปินมอบนะ แต่นี่พิเศษศิลปินไม่มอบผมมอบเอง พิเศษกว่า มีกี่ตัวครับที่ผมมอบได้ 4 ตัว เรามีหนึ่งเราผมแจกมุมละตัวก่อนดีกว่าดีไหม ด้านห้าเอาห้าเหรอฮะ อ๋อ เฮ้ยผมแจกยังไงดีเนี่ยวันสร้างสุขวันสร้างสุขเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจัดมาวันนี้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะกี่วันแล้วยกสองมือตอบฮะ อุ้ยทางด้านนี้เร็วมากเลยครับพี่3 วันไม่ถูกฮะสีเสื้อชมพูอ่ะพี่เสื้อชมพูตอบ4 วันถูกต้องส่งให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ อีกหนึ่งตัวผมขอมุมนี้มุมนี้บ้าง มุมนี้นะฮะ คืองวดนี้ออก4ฮะ4 4 0อะไรครับเนี่ย ยังไม่ได้ถามนะผมถามใหม่อีกรอบ <laughs> ตลาดนัดวันสร้างสุขครับ ครั้งเนี้ยเราจัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตถามว่าเราอยู่จังหวัดอะไร นนทบุรี ขอบคุณครับผมนนทบุรีนะครับผม ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างนี่เสื้อสวยมากเลยนะครับวันนี้มีตัวแทนนักแสดงจากละครดัง2เรื่องจากช่องวัน31มาอยู่กับผม ผมขอ1เรื่องฮะว่ามาจากเรื่องอะไรยกนิ้วแบบนี้เพื่อตอบฮะ นี่ฮะพี่เสื้อดำด้านนี้ ธนาคารอะไรนะ พนมนาคาถูกต้องเดี๋ยววันนี้เจอแน่เจอแน่เอาละอีกหนึ่งตัวครับผม เอายากๆดีกว่าเอายากๆเลยไหม อะไรนะ เอาง่ายๆเอาง่ายหรือยาก เอายากเอาก็ได้อะไรก็ได้โอเคเลยโอเคเลย คำถามครับผมวันนี้ครับ มีนักแสดง หลายคนมากๆเช่นพี่กันนะครับน้องกันนภัทรเป็นทั้งนักร้องทั้งนักแสดงนะครับ มีน้องใบเฟิร์นนะครับมาอยู่กับเราถามว่าพวกเขามาจากละครที่ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ ยก2นิ้วขึ้นมาฮะ ทำไมแม่ไวจังเลยแม่ ตอบว่า ไมโครโฟนป่วนรัก ไมโครโฟนป้วนมวนรัก ไมโครโฟนม่วนป่วนรัก หรือไมโครโฟนป่วนม่วนรัก ไมโครโฟนป้วนมวนรักโอ้ใครงงวะเนี่ย ไมโครโฟนเลยนะ ไมโครโฟนม่วนป่วนรักถูกต้อง ยินดีด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เซ็นชื่อครับผม เอามีอีกตัวละเอาละเอาอีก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 ตัวหนึ่งนะครับด้านบนมีใครอยากได้เสื้อไหมฮะ แต่ก็จะยากนิดนึงนะยากนิดนึง ตรงนี้ยังไม่ได้เหรอฮะ เรื่องของคุณไม่ใช่ของผม ยาวยาวยาวอยากยาวด้านบนไหวไหมฮะเดี๋ยวเอาไว้ลงมาข้างล่างก่อนแล้วกันนะ แม่ผมโยนไม่ไหวจริงแม่ ไกลลิฟต์เลยแม่เอาลองดูฝั่งนี้ดีกว่าคุณเป็นแฟนคลับพี่กัน ชัวร์หรือเปล่า คุณร้องเพลงพี่กันได้ไหม ตอนนี้ไมโครโฟนพร้อมมากเลยนะ เป็นแฟนคลับพี่กันใช่ไหมวันนี้มาเชียร์ใครเชียร์พี่กันขอชื่อเพลงที่พี่กันเป็นเจ้าของเพลงเองสองเพลงอะ บอกผมเหรอ หนึ่งเพลงคือ ฝันที่แปลว่าเธอและอีกหนึ่งเพลง ฮะ ตกลงกันก่อนคุยไลน์กันก่อนคุยไลน์กันก่อน ดวงจันทร์ใช่เปล่า ให้ใครดีอะทุกคนดูช่วยกันต่อขออนุญาตส่งให้หน่อยนะครับปรบมือกับ FC พี่กันหน่อยฮะยอดเยี่ยมมาก มีอีกเหรอฮะตายแล้วเอาจริงนะผมแจกแบบผมไม่ได้ดูไซส์เลยอะ <laughs> ไปแลกกันเองนะไปแลกกันเองนะอันนี้ไซส์ M นะฮะ ผมอยากจะตอบแทนคนที่ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายตรงนี้จังเลยอ่ะ มีใครได้อุดหนุนแล้วบ้างฮะ พวกคุณจะต้องตอบได้ว่ามีร้านอะไรบ้าง ผมขออย่างน้อย2ร้านฮะ คุณแม่ตรงนี้อยู่ผมมานานแล้ว
ยาหมองตราถ้วยทอง
อย่ามองตาด้วยทองเอาหนึ่ง อย่าดมได้แล้วอีกหนึ่งร้านได้ไหมครับ
เรียวไทยน้ำ
น้ำพริกอะไรนะ
กะทิเรียวไทย
น้ำกะทิเรียวไทยที่ผู้สนับสนุนเรารักมากเลยนะครับปรบมือให้คุณแม่หน่อยครับขอบคุณนะครับเอาอีกโอ้ตายแล้วเขาก็รู้หมดสิว่าเรารอเซ็ตเครื่องอยู่แหมแจกเยอะขนาดนี้ มุมไหนบ้างยังไม่ได้ ฝั่งนี้น้องได้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอามุมนี้นะมุมนี้นะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ง่ายๆเลยนะครับ นี่เสื้อวันสร้างสุขนะครับจริงๆเรามาในนาม2ช่องนะ เรามาในนามของช่องชื่อว่าอะไรบ้างฮะ2ช่องฮะ ชื่อมันยังไม่ถูกกับแม่เอาฝั่งนู้นฮะเราผู้ชายใส่แว่น วัน31กับ GMM 25ส่งให้หน่อยได้ไหมครับ